ประมาณ 20 ปีที่แล้วค่ะ 20 ปีแล้วเพราะลูกชายพี่ 19 ปี อยู่วงการฟอร์ดมา 20 ปีแล้วนะคิดดู นานมากอ่ะ เออ แล้วก็ไม่ค่อยย้ายค่ายนะคะก็เพราะรักแบรนด์นี้กรีดเลือดไปเป็นสีน้ำเงินเลย โอ้โหโหดร้ายมาก สีขาว เนี่ยกำลังเบิกแฟ้ม แต่งรถลูกค้ารับวันที่ 5 ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็ตั้งใจทำงานให้มันดีที่สุด อะไรที่มัน แต่อาจจะยังไปไม่สุดก็จะมีอุปสรรคขวากหนามหกล้ม กลิ้ง อะไรไปบ้าง <laughs> ก็มีบ้างถูกไหมแต่เราก็ไม่เคยท้อถอยนะคะเราก็มุ่งมั่นที่ต้องทำให้ได้อะไรประมาณนี้อาจจะประสบความสำเร็จสูงสุด อยู่ระดับกลางถึงสูงสุดอยู่ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าอยู่นานมาก ทีนี้เมื่อประมาณ 20 ปีแล้วพี่ขับรถไม่เป็นเลยนะบอกเลย ขับรถไม่เป็น ผู้จัดการสมัยเก่า เก่าจริงๆ ถ้าตอนนี้ท่านน่าจะอายุประมาณ70แล้วล่ะ ไล่ดิฉันไปหัดขับรถอะ